เปิดภาพล่าสุดน้องเนยลูกสาวกวางกมลชนกโตแล้วสวยแทบจำไม่ได้ อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนักแสดงสาวสวยอย่างกวางกมลชนกเขมโยธิน มีผลงานสร้างชื่อจากบทบาทอังสุมาลินในละครเรื่องคู่กรรม ด้านชีวิตส่วนตัวมีน้องชายหนึ่งคนและน้องสาวหนึ่งคนซึ่งเป็นนักแสดงด้วยกันคือน้ำฝนโกมลทิติ และทางด้านครอบครัวกวางกมลชนกได้แต่งงานกับน็อตนุติเขมโยธินมีลูกด้วยกันสองคนได้แก่ น้องเน็ตและน้องเนย ล่าสุดทางด้านกวางกมลชนกได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องเนยไปงานเลี้ยงที่โรงเรียน โดยทางด้านน้องเนยได้สวมใส่ชุดราตรียาวสีฟ้า ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูโตเป็นสาวสวยมากๆ โดยทางด้าน กวางกมลชนกได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า น้องเนยโตเป็นสาวแล้ว วันนี้พาลูกสาวมาส่งที่งานพรอมของโรงเรียน มนุษย์แม่คนนี้แต่งหน้าให้น้องเนยเองอีกแล้วค่า 555 ขอบคุณชุดสวยๆจากร้านมิตซูรินะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก